สวัสดีครับสงครามยูเครนในครั้งนี้มันสร้างความอึดอัดให้กับฝ่ายรัสเซียนี่เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะการส่งอาวุธจากตะวันตกให้กับยูเครนซึ่งอาวุธจากตะวันตกมีส่วนอย่างมากทำให้ยูเครนยังต้านทานและก็สร้างความเสียหายให้กับรัสเซียได้แน่นอนว่ารัสเซียนี่ไม่พอใจถ้ายูเครนไม่มีอาวุธป่านนี้รัสเซียยึดได้นานแล้วรัสเซียมองว่าเป็นการแทรกแซงจากตะวันตกส่วนตะวันตกเนี่ยมองว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศที่ถูกรุกรานนะครับการหยิบยื่นอาวุธให้กับยูเครนเพียงน้อยนิดมันทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถต้านทานไว้ได้อันนี้มันก็น่าคิดเป็นอย่างยิ่งถ้าส่งเต็มระบบรัสเซียนี่จะเป็นอย่างไรงานนี้นอกจากรัสเซียติดพันยืดเยื้อกับยูเครนแล้วทางภาคเหนืออย่างฟินแลนด์และก็สวีเดนเนี่ยก็ขยับไปเข้าหานาโต้ที่มากขึ้นแน่นอนว่ารัสเซียนี่คุมไม่ได้อธิบายให้เข้าใจก็คืองานงอกเข้าตัวเองนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่รัสเซียคาดหวังก็คือขับรถถังแห่กันเข้าไปในกรุงเคียฟแล้วก็มีชาวยูเครนเนี่ยมารอต้อนรับด้วยช่อดอกไม้พร้อมกับร้องไห้ปลื้มปิติที่เห็นรัสเซียนี่มาปลดปล่อยชาวยูเครนจากระบอบประชาธิปไตยอันชั่วร้ายหลังจากนั้นรัสเซียก็จะควบคุมความสงบด้วยระบบเผด็จการแต่งตั้งคนของตัวเองนี่ขึ้นเป็นรัฐบาลออกประทานบัตรตามใจรัสเซียก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยไปดูตัวอย่างมาจากไหนนะครับความหวังของรัสเซียในการยึดกรุงเคียฟนี้ได้พังลงไปเพราะว่าสิ่งที่ประชาชนยูเครนนี่ยื่นให้มันไม่ใช่ช่อดอกไม้แล้วครับมันเป็นชาปลิน RPG เอ็นลอรัสเซียไม่ได้ขอแต่ว่ายูเครนเนี่ยเต็มใจให้ มันผิดคาดนะครับยึดกรุงเคียฟไม่ได้แผนการของรัสเซียก็เลยรวนไปหมดต้องแก้ปัญหาหน้างานนะครับมุทะลุดุดันอันนี้เป็นนิสัยเดิมอยู่แล้วการยิงถล่มชาวบ้านก็ทำตามอารมณ์แต่ว่ายุคนี้เนี่ยภาพมันออกไปเร็วยูเครนได้รับความเห็นใจเกมพลิกแล้วครับได้รับความช่วยเหลือนี่มากขึ้นวิธีแก้ปัญหาของรัสเซียนี่โบราณมากบอกว่ายูเครนจัดฉากรัสเซียนี่ไม่ได้ทำวิธีของรัสเซียแบบนี้นะครับมันใช้ได้กับประเทศโลกที่3กับประเทศที่มีสันดานคอมมิวนิสต์อันนี้ก็จะเชื่อแต่ว่ายูเครนเนี่ยอยู่ใกล้ยุโรปมันก็เลยไม่มีใครเชื่อ แน่นอนว่าสถานการณ์ของรัสเซียนี่ลำบากไม่ได้คิดว่าจะเจอยูเครนส่วนเละเทะแบบนี้ตามธรรมชาติรัสเซียก็ต้องหาเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้รัสเซียชี้นิ้วไปที่ตะวันตกว่าเป็นต้นเหตุแล้วครับทำให้รัสเซียเนี่ยทำตามใจนี่ไม่ได้ทั้งส่งอาวุธให้ส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนรัสเซียออกมาเตือนห้ามส่งอาวุธให้กับยูเครนนะครับใครส่งนี่เจอดีชี้นิ้วมือสั่นขาสั่นขนาดยูเครนยังเอาไม่ลงแล้วรัสเซียจะไปทำอะไรกับเขา กองเชียร์รัสเซียนี่ชัยโยโห่ร้อง รัสเซียจะแจกนิวเคลียร์ให้กับทุกประเทศที่คอยช่วยเหลือยูเครน ความคิดของคอมมิวนิสต์นั่นแหละครับ ปูตินว่าไงล่ะครับ ปูตินออกมาตรการรุนแรงนี่ตอบโต้ ห้ามนายกของอังกฤษเข้ารัสเซีย โทษนี่รุนแรงมากนะครับ บอริส จอห์นสันได้ยินนี่ขนลุกผมตั้งไปเลยทีเดียว สิ่งที่รัสเซียและก็กองเชียร์แค้นสุดๆก็คือตะวันตกนี้ช่วยยูเครน ถ้าไม่มีตะวันตกรัสเซียเหยียบคอยูเครนได้ตามสบาย โดยเฉพาะกองเชียร์รัสเซียในประเทศไทยนะครับ ทุกระดับทุกเซลล์สมอง ต่างด่าทอว่าสหรัฐอเมริกานี้แทรกแซงส่งอาวุธให้ ทำให้รัสเซียนี้ลำบาก จริงๆก็ต้องทบทวนสถานะแล้วครับเพื่อความเข้าใจ เพราะอาจจะมีบางคนนี้เข้าใจผิด ความจริงก็คือรัสเซียนี่เป็นผู้บุกรุกมาบุกยูเครนนะครับ ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ยูเครนมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือ จริงๆแล้วการช่วยเหลือนี้น้อยไปด้วยซ้ำ ความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นกับรัสเซีย มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าว่ารัสเซียเนี่ยนั่งติดฉลากวอดก้าอยู่กับบ้านไม่มารุกรานยูเครนนะครับ สถานการณ์ในยูเครนคล้ายกับประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่งก็คือหลังสงครามเวียดนามนะครับ สงครามเวียดนาม เวียดนามนี่เคลมว่าเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ อันนี้แอดมินก็เข้าใจได้เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าเวียดนามหรือว่าใครก็ช่างเนี่ยต้องให้เครดิตชาวสหรัฐอเมริกาด้วย ที่ไปเดินขบวนประท้วงต่อต้านสงครามเวียดนาม กดดันจนรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาต้องถอนกำลังออกไป แล้วก็มีกฎหมายการส่งกำลังของสหรัฐอเมริกาตามมา ก็เพื่อควบคุมไม่ให้ฝ่ายการเมืองนะครับ ส่งกำลังไปรบได้อีก พอสหรัฐอเมริกานี่ถอนกำลังก็เป็นเรื่องนะครับ เวียดนาม โซเวียต แล้วก็มิตรสหายของเขาต้องการขยายลัทธิเขมรนี่เป็นคอมมิวนิสต์อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นสายจีนไม่ใช่สายโซเวียตนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือไทย สถานการณ์นี้มันคับขันมาก สหรัฐอเมริกาเพิ่งโดนประท้วงให้ถอนกำลัง แล้วก็มีกฎหมายควบคุมการใช้กำลัง และก็การส่งอาวุธ สหรัฐอเมริกาจะส่งกำลัง และก็ส่งอาวุธมาช่วยไทยนี่ไม่ได้ สภาคองเกรสไม่อนุมัติแน่นอนนะครับ มีการปะทะ มีการยันกันไว้ แน่นอนว่าจะเสียไทยให้กับคอมมิวนิสต์นี่ไม่ได้ มันเหมือนกับยูเครนในตอนนี้นั่นแหละครับ สหรัฐอเมริกาแทรกแซง แต่ว่าสหรัฐอเมริกามาบนดินนี่ไม่ได้ ก็ต้องมาใต้ดิน เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาไม่ได้ทิ้งไทย แต่มันออกหน้าออกตานี่ไม่ได้ ก๊กมินตั๋งพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาก็น่าจะถูกนำมาใช้ ในระหว่างที่เวียดนามระดมกำลังบุกไทย มันก็เกิดช่องว่างทางกำลังขึ้น กำลังของเวียดนามนี่เยอะมากนะครับ ขบวนรถถังยาวกว่าของรัสเซียหวังมาบุกไทย แน่นอนว่าในยุคนั้นเนี่ยไม่มีจาฟลิน ไม่มีเอ็ดลอ รถถังนี้ค่อนข้างปลอดภัยเป็นเต้ยในสนามรบ ในไทยกำลังของสหรัฐอเมริกาก็แทรกอยู่นั่นแหละครับ ในสถานการณ์แบบนั้นไทยมีข้อจำกัดนี้พอสมควร จีนโจมตีเวียดนามมีคนเรียกว่าเป็นสงครามสั่งสอนก็ไม่รู้ว่าสั่งสอนเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าจีนกับเวียดเนี่ยมีปัญหากันอยู่แล้วและจีนกับโซเวียตแม้ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ว่าไม่ถูกกันในตอนนั้นพอจีนโจมตีเวียดนามนี้ต้องกลับทำให้แผนการยึดไทยนี้ต้องล้มเลิกไปบางคนยกย่องจีนว่าช่วยไทยไว้แน่นอนว่ามันเป็นผลพลอยได้แต่ว่าเขาตั้งใจช่วยไทยไหมอันนั้นต้องพิจารณานะครับอารมณ์เวียดนามในตอนนั้นก็น่าจะเหมือนกับรัสเซียในตอนนี้ถ้าไม่มีคนนั้นคนนี้มาแทรกแซงก็เรียบร้อยไปแล้วตีอกชกตัวโวยวายกันไป ทีนี้ก็ใจเขาใจเราคนที่ถูกลุกรานอย่างไทยแล้วก็ยูเครนต้องการการแทรกแซงหรือไม่เมื่อตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็มีกำลังน้อยกว่าแอดมินก็แค่เล่าให้ฟังนะครับให้พิจารณาเอาเองแอดมินแค่เสนอมุมมองในสงครามยูเครนและแอดมินเลือกที่จะพูดตามความคิดแล้วก็ข้อมูลซึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียแน่นอนว่าขัดใจคนส่วนมากแต่ว่าแอดมินก็ยินดีนะครับที่จะแสดงความเห็นใจยูเครนแม้ว่ายอด sub ยอดวิวจะไม่เยอะได้วันละ100 ถึง 150 บาทซึ่งมันก็สู้อยู่ฝ่ายรัสเซียไม่ได้ละครับคนดูเยอะรายได้เยอะก็ยิ้มยิ้มย่อง แต่ว่าการเลือกที่จะอธิบายอีกมุมมองว่าการกระทำของรัสเซียมันไม่ถูกต้องโดยไม่ตามกระแสเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแอดมินก็หวังว่าจะฉุดรั้งความคิดของใครหลายคนได้ให้เห็นคุณค่าสิทธิของตัวเองตามระบอบประชาธิปไตยแม้จะไม่ดีบ้างแต่ว่ามีสิทธิ์เลือกใหม่แต่ถ้าเทใจให้กับเผด็จการไปเพราะความสะใจเสรีภาพก็ได้หายไปแล้วโดยไม่รู้ตัวนะครับ